46ครับการ ขโมยชื่อ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا عارفين اللهم اجعلنا مؤمنين اللهم بارك علمنا اللهم زدنا علوما نافعة اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين หนังสือทางนำไปสู่อัลลอฮ์ จากหลักวิชาจิตวิทยาของอิสลามหน้าที่46การขโมยนามชื่อวะฮาบ อีกนามชื่อหนึ่งของอัลลอฮ์ซึ่งท่านและคนส่วนมากได้ขโมยมาไว้กับตัวของท่านเอง และท่านขโมยมาไว้มาใส่ไว้ในตัว ของบุคคลอื่นก็คือนามชื่อวะฮาบ หรือมุอติยุนนะ ซึ่งแปลว่าผู้ให้ นะ แปลว่าผู้ให้เหมือนกัน แต่หากว่าท่านเป็นผู้ขโมยนามชื่อนามนี้เอามาไว้กับตัวท่านตัวของท่านเองหรือเอามาไว้กับตัวบุคคลใดก็ตามความอาเดลยุติธรรมก็จะไม่มีในตัวและในจิตใจของท่าน บรรดาอุลามะได้ประณามบุคคลชนิดนี้ว่าเป็นผู้ที่ร่างกายภายนอกเท่านั้นที่เป็นคน แต่จิตใจของเขาเสมือนกับสัตว์โอ้แรงนะ เหตุที่เป็นเช่นดังกล่าวนี้ก็เพราะว่าการให้นั้นไม่ว่ามันจะเป็นการให้ที่มีผู้ให้ท่านหรือท่านให้แก่ผู้อื่นท่านจะมีความรู้สึกในจิตว่าตัวของท่านนี่แหละเป็นผู้ให้ หรือคนคนนั้นแหละเป็นผู้ให้ไม่ใช่มาจากอัลลอฮ์นั้น ติดอยู่กับสิ่งซอฮิร ยึดติดอยู่กับตัวตน ไปให้คุณลักษณะของการให้กับคน นะเพราะฉะนั้นในเตาฮีดอัสมานี่ก็คือมันเป็นคุณลักษณะอันนั้นอันนี้ซึ่งที่เป็นตรงกับพระนามของอัลลอฮ์นั่นแหละ อย่างเช่นการให้นี่ นะการให้เราเอาการให้หรือผู้ให้ อัลวะฮาบนี่นะ ซึ่งเป็นนามชื่อของอัลลอฮ์นะแต่เรานั้นกลับไปเอานามชื่อนั้นมาไว้กับคนนั้นคนนี้ ว่าคนนั้นเป็นผู้ให้ นะพอว่าคนนั้นเป็นผู้ให้เราก็รู้สึกว่าการให้อันเนี้ย มาจากคนนั้น ทำให้เราไปติดอยู่ที่คนนั้น มองไม่เห็นผู้ที่ให้จริงๆจากอัลลอฮ์ ทั้งที่การให้ของเขานั้นมาจากไหนล่ะ อยู่ในความรู้ของท่านตั้งแต่อาซาลี และการที่เขาได้ลงมือให้เพราะนั่นก็อัลลอฮ์ทำให้เขามาให้เรา แสดงว่าริสกีที่มาถึงเราหรือว่าสิ่งที่เราได้รับ อันนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ให้แต่ผ่านมือเขา เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราขอบคุณเขา แต่จริงๆใจเรานั้นขอบคุณอัลลอฮ์นะ เห็นไหม เราขอบคุณเขาเพราะนั่นคือสิ่งซาฮิร แต่ ใจเรานั้นขอบคุณอัลลอฮ์ เช่นเดียวกันเวลาที่เราให้กับคนอื่นนั้น การที่เราให้นั้น อัลลอฮ์ให้คนนั้นผ่านมือเรา ผ่านมือเรานี้ให้คนนั้นให้คนนี้ นะเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดว่าตัวเรานี่เป็นผู้ให้ ถ้าเรายึดติดว่าตัวเรานี่เป็นผู้ให้เราก็จะรู้สึกว่าเรามีบุญคุณกับเขา ใช่ไหมล่ะเรามีบุญคุณกับเขาแต่จริงๆไม่ใช่นะที่เราได้ให้นั้นนั่นก็คือการกระทำของอัลลอฮ์ เราจะไม่รู้สึกว่าคนอื่นเป็นหนี้บุญคุณเรา ใช่ไหม เราจะไม่รู้สึกท้าวทวงบุญคุณว่าฉันให้นั่นให้นี่ เห็นไหมล่ะบางทีเราพอเราทำดีกับใครเราให้โน่นให้นี่แล้ว รู้สึกว่าเราทำดีกับเขาเขาน่าจะต้องทำดีกับเราด้วย เราไม่ได้นึกว่าที่เราทำดีกับเขานั่นคืออัลลอฮ์ให้เราทำ เราไม่ได้นึกว่าที่เราให้เขานั่นคือการให้ของอัลลอฮ์ผ่านมือเรา นะเราไปยึดติดอยู่ว่าเรานี่แหละเป็นผู้ให้เขาเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีบุญคุณกับเขาพอเขาทำอะไรรู้สึกว่าไม่พอใจเราก็ว่าเขาเนรคุณ ทำเราก็ว่าเขานั้นไม่รู้จักบุญคุณคนและเราก็ลำเลิกบุญคุณเขา ถูกไหมล่ะนั่นแหละเพราะอะไรนั้นเพราะเรายึดติดอยู่ใน ความรู้สึกว่าเรานี่เป็นผู้ให้ ทีนี้เราสังเกตตัวเราเองเลยว่ามีไหมล่ะ ที่เรารู้สึกแบบนั้นนะ เวลาเราทำดีกับใครแล้วรู้สึกเขาไม่ทำดีกับเราเราไม่พอใจ นั่นแหละมันบอกว่าเรานี้ ยังยึดติดกับตัวเราเอง เรานี้ยังไม่ได้เตาฮีดอัสมา เข้าใจนะ นั่นคือตัวอย่าง นะแต่พอเขาว่าคุณนี่ นะลำเลิกบุญคุณคนนะ โกรธ ไม่ฉันไม่เคยทวงไม่เคยอะไรแต่ในใจเรานั้นรู้สึก ว่าเขาควรจะทำดีกับเรา เราทำดีกับเขาเขาควรจะทำดีกับเราเราให้เขาเขาจะควรให้เรา ใช่ไหมล่ะ นั่น ไอ้ข้างนอกนั้นโดยมารยาทนั้นเราไม่ว่าแล้วนั่นโดยมารยาท ใช่ไหมล่ะซึ่งเราก็ถูกใช้ปฏิบัติตามมารยาทอันดีงามรักษาอาดาบระหว่างกัน นะใครที่ไม่รู้จักขอบคุณมนุษย์เขาก็ไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์ใครไม่รู้จักขอบคุณอัลลอฮ์เขาจะไม่รู้จักขอบคุณมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณเมื่อเขามีแก่จิตเราก็ต้องมีแก่ใจกับเขานั่นคือคำสอนคืออาดาบนั่นคือซอฮิร แต่ใจเราล่ะใจเราต้องไม่ผูกไม่ยึดติด ใช่ไหมล่ะไม่ผูกไม่ยึดติดแต่ไม่ใช่ว่าใจเราไม่ผูกไม่ยึดติดแล้วเรานั้นกลับ นะไปรู้สึกว่าไม่ต้องขอบคุณเขาแล้ว ที่เขาให้เรานั้น นั่นเสียมารยาท เข้าใจนะแยกให้ออกว่าไหนนอกกันไหนใน อันในข้างนอกนั้นเขาไว้สำหรับเป็นมารยาทสำหรับการอยู่ร่วมกัน แต่ใจนั้นเราไว้สำหรับเพื่อที่เรานั้นหะดะกับอัลลอฮ์เพื่อให้เรานั้นใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ เข้าใจนะงั้นเราต้องรู้ว่านอกคืออันไหนในคืออันไหนอย่าเอานอกมาปนกับในอย่าเอาในปนกับนอกมั่วไปหมด นะ มันจะวางตัววางใจไม่ถูกอิสลามเราสอนเรื่องมารยาทเน้นเรื่องมารยาทต้องรู้จักขอบคุณ นะ ต้องรู้จักขอบคุณผู้ที่ให้เรา เราขอบคุณเขาแต่ใจเรานั้น ไม่ได้ยึดติดกับเขาใจเราอยู่กับอัลลอฮ์นะไม่ได้เอาลักษณะของการเป็นผู้ให้นั้นไปไว้กับเขาไม่ได้เอานามชื่อของอัลวะฮาบ ไม่ได้เอานามชื่อของการเป็นผู้ให้นั้น ไปไว้กับใครไว้กับตัวเขาและไว้กับตัวเรา นะนั่นแหละ เหตุที่เป็นเช่นดังกล่าวนี้ก็เพราะว่าการให้นั้นนะไม่ว่ามันจะเป็นการให้ที่มีผู้ให้ทานหรือท่านให้แก่ผู้อื่นท่านจะมีความรู้สึกในจิตว่าตัวของท่านนี่แหละเป็นผู้ให้หรือคนคนนั้นแหละเป็นผู้ให้ไม่ใช่มาจากอัลลอฮ์ในจิตใจของท่านจึงเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นแก่บุคคลที่ได้ให้ท่านยกตัวอย่างให้เห็นได้อย่างชัดแจ้งก็คือ สมมุติว่าท่านจะไปทำฮัจญ์ท่านมีเพื่อนอยู่3คน คนที่1ชื่อนายกคนที่2ชื่อนายขอคนที่3ชื่อนายคอนายกได้เอาเงินมาซอดาเกาะห์ได้บริจาคให้ท่านนั้น50 บาท นายขอให้ท่าน100 บาทนายคอมาเยี่ยมท่านอย่างเดียวโดยไม่ได้ให้อะไรเลย ในกรณีนี้ถ้าหากว่าท่านไม่มีวิชานี้ ความไม่ยุติธรรมก็จะเกิดขึ้นในใจของท่านทันที โดยใจของท่านจะรักนายขอมากเป็นพิเศษเพราะเขาให้มาก และรักนายกน้อยหน่อยเพราะเขาให้น้อยและไม่รักนายคอเลยเพราะเขาไม่ได้ให้เลย เหตุที่จิตของท่านเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านมีความรู้สึกว่านายกและนายขอนั้นเป็นผู้ที่ให้ท่าน ส่วนนายคอนั้นเป็นผู้ที่ไม่ได้ให้ท่าน ดังนี้และที่อุลามะได้ประนามว่าร่างกายนั้นเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์ นะจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดอีกคือสมมติว่าท่านซื้อวัวมาตัวหนึ่งแต่เนื่องจากมีกิจธุระอะไรเกี่ยวกับอาชีพการงาน ท่านจึงไม่มีเวลาเลี้ยงดูมัน ท่านก็เลยเอาวัวไปให้คนอื่นเขาเลี้ยงโดยท่านออกเงินค่าซื้ออาหารให้วัวกิน และให้ค่าจ้างเลี้ยงวัวด้วย ปรากฏว่าคนเลี้ยงเอาใจใส่เลี้ยงดูวัวของท่านอย่างดีเอาหญ้ามาให้เอาหญ้าเอาน้ำมาให้กิน ส่วนท่านนั้น จะไปดูเป็นครั้งคราว1 เดือนหรือ2 เดือนท่านจึงจะไปดูสักครั้งหนึ่ง เป็นดังนี้ท่านลองคิดดูซิว่าวัวนั้นมันจะรักคนเลี้ยงหรือรักท่าน แน่นอนที่สุดวัวมันจะรักคนที่เลี้ยงมันและมันไม่รู้จักท่านซึ่งเป็นเจ้าของมันเสียด้วยซ้ำเพราะในจิตของมันคิดว่าคนเลี้ยงคือคนที่ให้มันกิน นี่แหละนะเป็นเจ้าของหญ้า ที่มันกินมันไม่รู้ว่าเจ้าของหญ้าที่แท้จริงคือท่าน นะดังนั้นมันจึงรักคนเลี้ยงซึ่งเป็นคนที่ให้มันกินแต่มันลืมเจ้าของที่แท้จริงซึ่งก็คือตัวท่านนั่นเอง นั้นเราก็แสดงว่าถ้าเรายึดติดอยู่กับซาฮิร เราก็ไม่ต่างอะไรกับตัวอย่างนี้ไม่ต่างอะไรกับวัว ใช่ไหมล่ะวัวมันแยกแยะไม่เป็น นะ วัวมันแยกแยะไม่เป็นซาฮิรบาตินนะ ถ้าเราแยกแยะไม่เป็นมันก็ไม่ต่างกับวัวเนี่ย เข้าใจใช่ไหม
ชัดเจนเลยคำว่าสัตว์
สวัสดีครับ
วัวคือสัตว์
ครับ
นะ
โหนี่ ตะแกเลย ตะเกมเตียวแหละเนี่ย
โอ้จะรออะไร
เออ
ละที่เขาได้จะรอ
แต่
กูสุดโต
โอ้ น่าสงอย
Tak pula tadi nanti.
ฮะ
Tak pula tadi nanti.
Ada macam nafsu sandang nafsu nafsu mai
เจ็บ เจ็บ
sandang
นะ
Naik tu ke naik tu ke tung
ก็กูบ่ล่ะ
naik tu Tapi dia naik apa tak apa lah. Tapi apa situ tu orang dakwah tu.
Belum gitu.
Nah itu. Oh, dekat mana
มัน
Maindah.
เห็นได้สองครั้ง
Maindah dekat mana?
มันซื้อแถวหนึ่งนะ
Tapi oh, baik lah sebab tu.
หลายร้าน เลยซื้อแถวหนึ่ง
Tak tu.
เห็นได้ทำงานหนักนะ
Tak ah itu. Tak. Ya memang dengan orang mengajar. Orang nak mengajar. Tak habis tu main setengah ada lagi masa itu. Apa yang teman tadi. Kita makan makan tak. Tahu yang tu okey.
เนี่ยถ้า เห็นไหมว่าซิฟัตอัฟอาน ไอเรื่องของเตาฮีดอัฟอานที่ผ่านมานั้น เราเห็นด้วยตา เห็นด้วยตา การกระทำเราเห็นด้วยตามันซอฮิร มันหยาบใช่ไหมคนนั้นทำคนนี้ทำนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันอยู่ระดับภายนอก นะเราฟานะจากภายนอกนั่นแหละ ฟานะจากนี่เรากำลังพูดเราอยู่ในมากอมฟานะใช่ไหมล่ะ มากอมฟานะนี่คือเราต้องการจะหลุดพ้นจากตัวเราเอง แล้วจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง นะให้เหลือแต่อัลลอฮ์อย่างเดียว นี่ก็เรียกมากอมฟานะต้องผ่านฟานะนี้ไปก่อน นะ พอผ่านฟานะนี้มากอมฟานะนี้ก็มีสี่อย่างเตาฮีดอัฟอานเตาฮีดอัสมาเตาฮีดซิฟัตและเตาฮีดซัตรบสี่อย่าง แล้วก็ไปเข้ามากอมบาโก เวลามากอมบาโกก็ ชูฮุดุนวะดะฟิลกัสเราะห์ชูฮุดุนกัสเราะห์ฟิลวะดะนั่นแหละ ตรงนั้นแหละมันจะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เขาเรียกฟานะฟิลละห์ ฟานะฟิลละห์ สลายทุกสิ่งทุกอย่างไปในอัลลอฮ์ นะฟานะฟิลละห์ขึ้นไประดับหนึ่งก็เรียกฟานะอุนฟานะอี ได้ยินใช่ไหมอาจารย์ตอนไปเรียนอาจารย์ไพบูลย์นะ
อืม
ฟานะฟิลละห์ฟานะอุนฟานะอีนั้นต้องไปเรียนใน อะไรมันฮะลุซอฟีนั่นนะ อยู่ในมันฮะลุซอฟี ระดับ ฟานะฟิลละห์ฟานะอุนฟานะอีนั้นอยู่ในนั้นส่วนไปกว่านั้นส่วนที่เราเรียนนี่ระดับล่างนี่ฟานะธรรมดา อยู่ในมากอมฟานะมากอมบาโก นะ ทีนี้นี่เราเริ่มจากซอฮิรข้างนอกก็คืออะไร เรื่องของ เตาฮีดอัฟอาน เตาฮีดอัฟอานนี้ อัลลอฮฺตะยัลลีการกระทำของพระองค์ผ่านทางซัตผ่านทางตุบุบาดันของเราผ่านทางร่างกายของเรา ตะยัลลีการกระทำนั่นคืออัฟอานของพระองค์นะที่เราเห็นผ่านทางตุบุบาดันของเรานี่ ไม่ใช่เฉพาะของเราของทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละผ่านทางซอฮิร ใช่ไหมล่ะ ทีนี้ พอ ที่เตาฮีดอัสมาล่ะ ก็คือพระองค์ทรงตะยัลลีอัสมาของพระองค์ ที่หัวใจของเรา เราดูคนนี้ว่าคนนี้เป็นผู้ให้ นะนั่นคือเราขโมยนามชื่อของอัลลอฮ์มาไว้ที่คนนี้ นามชื่อของวะฮาบ เราว่าคนนี้เป็นคนที่มีเมตตา เราเอาขโมยนามชื่อของอัลลอฮ์มาไว้ที่คนคนนี้ว่านี่คือเราะห์มาน นะอัลเราะห์มานมาไว้ที่คนคนนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะให้ทะลุอย่าเอา นามชื่อของอัลลอฮ์มาไว้ที่คนคนนี้ อย่าให้นามชื่อวะฮับมาอยู่ที่คนที่ก็ให้ของเรามาไว้ที่ตัวเราในขณะที่เราให้คนอื่นแต่เรามองทะลุไปยังอัลลอฮ์ นั่นแหละ ทำให้เราหลุดจากการยึดติด นะกับการเอานามชื่อไปไว้ที่สิ่งหนึ่งสิ่งใด นะมองไปยังอัลลอฮ์ มุซัมมาที่แท้จริง เจ้าของนามชื่อที่แท้จริง เข้าใจไหมนั่นระดับลึกลงไปอีกในใจเรา ทีนี้พอไปเตาฮีดซิฟัตล่ะ มันก็ระดับลึกลงไปถึงระดับรูฮ์ เพราะอัลลอฮ์ตะยัลลีซิฟัตผ่านรูฮ์เรา เดี๋ยวค่อยพูดเวลาถึงที่มัน อัลลอฮ์ตะยัลลีซัตผ่าน ซีรของเรา ซีรหรือภาษามาลายูใช้คำว่ารุซิโยนะ นั่นลึกไปอีกแล้วนะ พอฟานะตรงนั้นแหละนั่นฟานะตัวเราหมด ก็เข้าสู่บาโกะ นะ จะฟานะนั้นฟานะฟานะฟานะไปอีกฟานะฟิลละฟานะเป็นฟานะอีกเนี่ยมาปล่อยพลางๆก่อนนะ แต่ให้เรารู้ว่าเราเดินอยู่ตรงไหน ตอนนี้เรายังอยู่ที่โคนมัน ไม่ใช่ว่าเรียนแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนไม่รู้ทิศทางไม่รู้จะ อะไรเนาะจับต้นชนปลายไม่ถูกนั่นเรียงให้ดูก่อน ส่วนรายละเอียดนั้นแต่ละจุดแต่ละจุดนั้นอันนั้นต้องอาศัยความเข้าใจต้องอาศัยเวลาต้องอาศัยการเรียนนะ ต้องอาศัยอามา สำคัญต้องอามาตริกัตนะ สำคัญเลยแหละอันนั้นนะ ตัวอย่างที่ยกมาข้างต้นนั้นก็เสมือนกับว่าท่านรักนายโกซึ่งเป็นผู้ให้ท่านโดยจิตของท่านลืมอัลลอฮ์ซึ่งเป็นผู้ให้อันแท้จริง ท่านเอานามชื่อผู้ให้มาไว้กับนายก และนายขอก็เปรียบเสมือนกับวัวซึ่งรักผู้เลี้ยงนะผู้ให้หญ้าให้น้ำแก่มันจนลืมผู้ให้อันแท้จริงก็คือตัวท่านเพราะมันคิดว่าผู้ที่ให้มันกินนี่แหละคือผู้ให้มันเราถ้าแยกแยะไม่ออกเราก็ไม่ต่างกับวัวนะ วิธีการที่จะไม่ให้ท่านขโมยนามชื่อผู้ให้มาไว้กับตัวท่านหรือไว้กับบุคคลอื่นก็คือให้ท่านเพ่งเล็งให้ซึ้งในจิตว่าผู้ให้ที่แท้จริงคืออัลลอฮ์โดยผ่านทางคนที่หยิบยื่นให้ท่านเท่านั้น นั่นแหละทำยังไงอย่าให้เรายึดติดกับซอฮีรนั่นแหละนะ นี่เราต้องเพ่งจิตนะ เวลาเราซิกเกตนั้นเรานั่งหลับตาแล้วเรานั่งนี่ไปทีละขั้น นะ ซิกเกตเรานั่ง เอาเริ่มจาก เตอัฟอานก่อน เพ่งจิตให้เห็นว่าทุกๆการกระทำทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮ์ สักพักหนึ่งพอมาเริ่มอยู่ตัว เราก็ค่อยเพ่งจิตว่านามชื่อทั้งหมดมาจากอัลลอฮ์ การเป็นผู้ให้การเป็นผู้อะไรทั้งหลายนั่นแหละ เป็นผู้ที่ทรงเมตตาเป็นผู้ที่ ปกครองอะไรทั้งหลายนั้น เราไปไหว้กับคนนั้นคนนี้ไม่ถูกนั่นแท้จริงแล้ว ทั้งหมดนั้นมุซัมมาที่เจ้าของพระนามที่แท้จริงคืออัลลอฮ์ นะมองกลับไปอัลลอฮ์ แล้วก็ไป เทซิฟาตอีกนำไปทีละขั้น จนกระทั่งเพ่งเล็งไปถึงเทสัต นะไปถึงตอนของมันเดี๋ยวก็รู้เอง นี่เราอ่านหนังสือเล่มนี้เราเรียนหนังสือเล่มนี้นี่เท่ากับเราได้เรียนคล้ายๆกับเราได้เรียนหนังสือดุรุนนาฟิสแล้วเนี่ย ก็พูดแต่เขาไม่ได้เขาพูดมากกว่านี้กว้างกว่านี้ลึกกว่านี้แต่ว่าเนี่ย ส่วนก็ได้ส่วนที่สำคัญแล้วแหละส่วนหนึ่ง เป็นความรู้พื้นฐานไว้ก่อนก่อนที่จะไปเรียนดุรุนนาฟิสข้างหน้า ให้เรารู้ก่อนให้เราคุ้นชินกับคำพวกนี้ก่อนนะ เมื่อจิตของท่านรู้สึกเช่นนี้แล้วความยุติธรรมในจิตของท่านก็จะปรากฏเด่นชัดขึ้นทันทีท่านก็จะรักนายกนายขอและนายคอเหมือนกันเพราะจิตของท่านเพ่งเล็งว่าอัลลอฮ์ได้ให้แก่ท่านมากโดยผ่านนายขอและอัลลอฮ์ได้ให้แก่ท่านน้อยโดยผ่านนายคอและอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ท่านเลยโดยผ่านทางนายคอเพราะฉะนั้นความรักในจิตของท่านต่อเพื่อนของท่านทั้งสามคนนี้ ก็จะสม่ำเสมอจะเท่ากันทำได้หรือเปล่า ถ้ายังทำไม่ได้แสดงว่ายังไม่ได้เลยอัสมา นะ ยังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ก็อย่าเพิ่ง นะรู้สึกว่าเรานี่ถึงอัลลอฮ์ อย่าเพิ่งรู้สึกว่าเรานี่เป็นวะลียุลลอฮ์ อย่าได้เพิ่งรู้สึกว่าเรานี่เป็นคนอารีฟ นะ เข้าใจหรือยัง นะ เนี่ยนี่มันมีสิ่งบ่งชี้บอกอยู่ว่าเรานี่ได้อะไรแค่ไหน นะ <laughs> ดังนั้นเมื่อใดที่ท่านรับสิ่งของจาก ผู้ที่ให้แก่ท่านก็จงกล่าวชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซึ่งเป็นผู้ให้ท่านที่แท้จริงและเมื่อท่านได้ให้สิ่งใดแก่ผู้อื่นท่านก็จงกล่าวชุกรต่ออัลลอฮ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ท่านนั้นได้ให้แก่ผู้อื่นเห็นไหม เราให้คนอื่นเราก็ชุกรเพราะอัลลอฮ์หรอกให้เราได้ให้ เราได้รับจากคนอื่นเราก็ชุกรเพราะอัลลอฮ์หรอกที่ให้เรา การปฏิบัติอย่างนี้จะเป็นสิริมงคลแก่ท่านและท่านจงอย่าดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามต่อสิ่งของที่มีคนมาให้ท่าน ถึงแม้ว่าสิ่งของนั้นจะมีค่าน้อยหรือเป็นของใช้แล้วก็ตาม เพราะว่าการดูถูกดังกล่าวนั้นก็เหมือนกับดูถูกอัลลอฮ์ ซึ่งเป็นผู้ที่ให้ที่แท้จริงแสดงว่าเนียมัตที่เราได้มานั้น ข้าวมื้อนี้ที่เราได้กิน อร่อยไม่อร่อยนั่นคืออัลลอฮ์ให้เราได้กิน ใช่ไหมล่ะ ได้เงินน้อยได้เงินมาก นะนั่นคือเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ใช่ไหมล่ะ ได้ ของดีของไม่ดี นะนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ ถ้าเราทำอะไรได้ล่ะชุกรเรดอ เรดอและชุกร ใช่ไหมล่ะนั่นคืออัลลอฮ์ให้เพราะฉะนั้นถ้าเราเรดอเราชุกรนี่เราจะพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ทำกับเรา พอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้เราโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้อะไร โดยที่ไม่มีความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรมไม่รู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่ได้นั้นฉันถึงไม่ได้นี้ ทำไมฉันถึงไม่ได้ที่ดีกว่านี้ นั้นถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนั้นก็แสดงความเกิดความรู้สึกไม่ดีกับอัลลอฮ์นั้น เกิดความรู้สึกไม่เรดอ นะ ได้เมียคนนี้มา รู้สึก ไม่น่าแต่งงานกับคนนี้เลย เสียใจเหลือเกินที่เลือกคนนี้ผิดลืมนึกไปว่านั่นอัลลอฮ์เลือกให้ไม่ใช่เราเลือกเอง จริงและแม่ไปดูให้ จริงและถามคนนั้นคนนี้จริงและเราไปเลือก นั่นอัลลอฮ์ทั้งนั้นแหละ เบื้องหลังนั้น เราได้เห็นซาเฮดหรอกไปโทษคนนั้นคนนี้แม่ไม่น่าเลือกคนนี้ให้เลยถ้าเลือกตามผมว่าละป่านนี้ดีกว่านี้ไปแล้วใช่ไหม จริงๆไม่ใช่แม่หรอก แม่นั่นคือซาเฮดหรอก นะของข้างนอก เราต้องรู้จักแยกแยะซาเฮดบาตินนะ นะ มองให้เห็นฮากิกัตให้เห็นแก่นแท้นั่นแหละ ในทำนองเดียวกันเมื่อท่านให้ ของสิ่งใดแก่ผู้อื่นท่านก็อย่าได้รู้สึกละอายถ้าให้น้อยเพราะว่าสิ่งที่ท่านให้แก่ผู้อื่นนั้นถึงแม้จะมีค่ามหาศาลก็ตามท่านจะไม่รับผลบุญเลยถ้าหากว่าการให้นั้นไม่มีอิคลาสความบริสุทธิ์ใจต่ออัลเลาะห์ และถ้าหากมีคนเอาเงินหรือสิ่งของมาซะดะกอฮ์ทำบุญให้แก่ท่านถึงแม้ว่าค่าของมันจะเล็กน้อยโดยที่ท่านเป็นคนร่ำรวยมีเกียรติก็ขอให้ท่านรับไว้ด้วยความปลื้มใจเพราะว่านั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ให้แก่ท่าน นี่ถ้าเรามีวิชานี้เรารู้สึกได้อย่างนี้นั่นเราก็ไม่รู้สึกอะไรไง นะบางทีจัดงานจัดอะไรคนมากินงานให้20 บาทโกรธ ไม่ให้เกียรติเราเลยประมาณนี้ นั่นจริงๆนั่นคืออัลลอฮ์ให้เรานะ ผ่านเรา บางที20 บาทของเขานั่นก็มีค่ามากนะสำหรับเขานะ นึกออกไหม20 บาทของเขานั่นกว่าเขาจะได้เขาทำได้งานวันได้กี่บาทล่ะได้วันละ100จ่ายในครอบครัวเขาอุตส่าห์มาให้เรา20 บาทลองคิดดู งั้นเพราะงั้นแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ นั่นแหละเพราะงั้นให้เรามองให้เห็นถึงแก่นแท้ว่าที่เราได้นั้นได้นี้นั่นคือการให้ของอัลลอฮ์ผ่านคนนั้นคนนี้หรอก ใจของเราจะได้ไม่ยึดติดฝึกทำให้เป็นประจำนะ ใจของเรานี่มันขึ้นมันต้องฝึกให้เคยชิน นะถ้าเราเคยชินกับอะไรมาตลอดทั้งชีวิตมันจะผูกติดอยู่ตรงนั้นแหละตลอดชีวิต ถ้าเราไม่รู้จักที่จะฝึกมันสลัดมันออกนั้น นะ มันยากที่จะทำ สิ่งที่มันจะช่วยกระเทาะเราให้ออกจากความเคยชินรากเหง้าเดิมนั่นก็คือซิกร ซิกร นั่นแหละเพราะอะไรถึงต้องมีอามานตอริกัตเพราะอะไรล่ะเพราะมันจะทำให้เราซิกรได้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวและจริงจัง ตรงนี้แหละมันช่วยกระเทาะเราออกจากการยึดติดพันธนาการ ในความรู้สึกของเราเองนั้นนะ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ให้แก่ท่านถ้าหากว่าท่านไม่ชอบของที่เขาให้ท่านก็ควรจะรับไว้แล้วเอาไปซอดาเกาะห์ให้คนอื่นเขาอีกเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่รับคนให้ก็จะรู้สึกน้อยใจและท่านเองก็จะเป็นคนบ้ายี่ห้อและหมิ่นต่ออัลเลาะห์ด้วย นะเพราะอะไรของที่เขาให้รับไปก่อนเสมอนะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะรู้สึกยังไง นะเราว่าไม่เป็นไรหรอกไม่จำเป็นไม่ต้องให้หรอกแต่นั่น ลึกๆคนที่ให้เรา เขารู้สึกน้อยใจเขาเสียใจนะ มีคนเป็นจำนวนมากคิดว่าการไม่รับของที่ผู้อื่นให้นั้นเป็นการกระทำที่ควรยกย่อง ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิด อันที่จริงแล้ว การที่ไม่รับของที่มีคนให้นั้นควรตำหนิเพราะเขาหมิ่นอัลลอฮ์และเป็นคนบ้ายี่ห้อด้วย สรุปแล้วถึงแม้ว่าท่านจะเป็นคนร่ำรวยมหาศาลและมากด้วยเกียรติยศอย่างไรก็ตามถ้ามีคนมาให้ท่านถึงแม้ว่าของที่เขาให้นั้นจะมีค่าน้อยนิดหรือว่าท่านไม่ชอบของนั้น ถ้าท่านรับไว้แล้วเอาไปให้คนอื่นต่ออีกท่านก็จะได้รับผลบุญด้วยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองท่านไม่เคยปฏิเสธเมื่อมีผู้ให้ และท่านก็ไม่เคยปฏิเสธเมื่อมีผู้มาขอด้วยเช่นกัน นะคติพจน์ไม่มีหนทางใดที่จะได้รับสิ่งที่ปรารถนา และไม่มีหนทางใดที่จะหลีกเลี่ยงให้ห่างไกลจากการขาดทุนได้นอกจากจะต้องเปลี่ยนมารยาทจากการกระทำ จากเลวเป็นดี ไม่มีการเสียใจใดอีก เมื่อเท้าของท่านลงไปในหลุมกุโบร์นะวัลลอฮุอาลัม นะสั้นๆแต่คมคาย นะ นี่แหละหนังสือนี้